สาวไทยมาแล้วสาวไทยมาแล้ว มาเอาแน่พระมันไฟมาเอาในพระมันหวาน โอ้ยน้องมาเอาแนวขี้ข้าเลยมีแม่เนาะ มาเอาจอบจบงามๆไปเด้อสาวไทยเอ้ยสาวไทยเอ้ย เอาหันเอาหัน เพื่อให้เกิดอรรถรสนะครับผมก็จะได้บรรยายท่ารำ ประวัติความเป็นมาให้ฟังพอสังเกตนะครับ วันนี้เราได้รวบรวมเอาลูกหลานชาว ภูไทเรณูนครได้ออกมาร่ายรำแล้วก็ออกมา แสดงศิลปะวัฒนธรรมประจำเผ่าภูไทย ซึ่งมีความแตกต่างกับชนกลุ่มอื่นในจังหวัดนครพนมในอีสานด้วยครับ
ไทเฮาก็คือ
ลีลาและท่ารำมันคนละแบบกันนะครับผม
ไทเฮาก็คือเมืองเวเรณูนครนะคะ เรณูนครดอนดินทินผู้ไทยสาวโซยโลยน้ำใจเลิศวิไลในวัฒนธรรมนะคะ มื้อนี้นะคะลูกหลานจะโรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูลอำเภอเรณูนคร นำโดยท่านนายอำเภอเรณูนครนะคะท่านพัทรไสยหาดวิสิตและก็อำนวยการโดยท่านผู้อำนวยการนะคะดร.อิทธิพลพลเฮมหานนะคะฝึกซ้อมโดยคุณครู สุมีนาพรหมจันทร์คุณครูจุติมาศแก้วมณีชัยคุณครูสุยานีวงศาสมนะคะและก็อีกหลายๆคนของเรณูนครนะคะ การแสดงชุดนี้นะคะเป็นการฟ้อนผู้ไทยเรณูนครบูชาพระธาตุพนมเป็นประจำสู้ปีนะคะ ผู้เลิกก็ตามที่ได้มาส้มก็ต่างชื่นชมนะคะในความงดงามของ การฟ้อนรำชุดนี้ การรำผู้ไทยเรณูนครไม่ได้อาจารย์จากนาฏศิลป์ที่ไหนมาสอนนะคะเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นล้นๆหาลำเลียนแบบมาจากธรรมศาสตร์ เฮาละเน้นที่ความสนุกสนานไม่ได้เน้นที่ความพร้อมเพลงนะคะ
ลำทานี้เขาฮ้องว่าการเต้นก้อนเขาเย็น ผู้ชายยืนดีนเดียวรอดเลยผู้ชายผู้หญิงนะผู้ชายผู้หญิงเพศ2ถึง3ถือ เป็นการ แสดงให้เห็นว่าผู้ชายผู้นั้นเนี่ยขยันขันแข็งทำไรไถหน้าบ่
ห้าวหันไปประคันพอ
เหมาะสมที่จะเป็นผู้ได้บอกอ่านความคิดเลย เป็นปัญญาของผู้สาวผู้ไทยสมัยนั้น
เป็นการทดสอบความแข็งแรงแข็งแกร่งนะคะ เฮ้ย เอา พี่น้องป้องปายผู้เลิกบ้านแล้วก็ปรบมือเป็นจังหวะเฮอลูกเฮอหลานไปพร้อมกันได้เด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ย
หมอนสือในหมอนสือโนแซ่
โอ้
ลำท่านี้เขาห้องว่าทาลำพื้น
ย
ผู้บ้าผู้สาวเนี่ยข้อเข้กันเวลาไปเอ็ดไทยให้ไทยหน้าอ้อมมือให้มือหน้านะ ผู้บ้ากับยางท่านี้เนี่ยห้องว่าทาลำพื้นหมดว่านะ
ลำเพลินกับเป็นการยอกเย้านะคะ การเยาะนะคะที่บอกนุ่มผู้ไทยกับสาวเมืองเวเรณูนครนี่เห็นบอกคะซบตากันไปมาตลอดเลยค่ะท่านพอไซบดินคะเป็นเสน่ห์
ย่อกันได้ผู้ไทยแต่ไม่ห้ามสู้กับตัว พิษผี
ถือมือเซมื่นบอกท่านพอ
ครับผม
ซื้อมองเอิญมันเซเป็นแสงได้ค่ะเพื่อนบอกนะ อันนี้ก็เป็น
เอ็ดเพื่อขยากคะแนนเยอะพอเท่าไม่เท่าหิน
วิถีชีวิต
อ้าวเตะ
ลูกหลานนะคะจากเมืองเวเรณูนคร
โอ้ยสาวไทยเอ้ยสาวไทยเอ้ย โอ้ยน้องสาวไทยเอ้ยไม่กระบอกมันฟันงามไม่กระบ้ามันฟันเหนียวลูกสาวเพิ่นผู้เดียวแม่เพิ่นแพงในน้องสาวไทยเอ้ย น้อยแหลมเลย
ความงดงามมนต์เสน่ห์นะคะ
เจอไอ้พนักเดียวในน้องสาวไทยเอ้ย เอ้า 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 ตอนนี้คือจะว่าฟอนอยู่กลางแสงเดินเนี่ยดูเด้อ ไม่เป็นเผลอไม่เป็นเผลอ
มียานค่ะท่านพ่อคะแดดนี่มียาน สาวผู้ไทยได้เฮ้านี่ มียานยังยิ้มหวานอยู่คู่คนนะคะ
ไม่เป็นเผลอหมายถึงไม่เป็นอะไรนะครับ แม่ไม่บอกเลย
ยิ้มแย้มแจ่มใสแดดซ้ำนี้ทำอะไรสาวผู้ไทยพวกเราไม่ได้นะคะ ยังคงความงดงาม
ได้ยินว่า ของดีสีไม่ตกคุณบอก
แมน <laughs> สีไม่ได้การตกนะคะห้าหุมก็ยังงามกระจ้างกระจ่างเก่านะคะ
ยังออกตองอยู่บ่ โอ้ยน้องสาวผู้ไทยเอ้ยสาวผู้ไทยเอ้ยนะ คือว่าแม่จะรอเหือพอจบพันนั้นไม่มีนอนนะ เอ้าเอ้า เอ้า คันภาษาผู้ไทยเนี่ยเขาว่าซับดอกหมายถึงสวย
ซับแปลว่าสวย ซับกระโดดกับแสดงว่า เพิกก็แปลว่าจริง เว้าเพิกก็คือพูดจริง นะคะ ต่อไปเป็นการรำเดี่ยวเด้อค่ะพี่น้อง
ตอนนี้สมมติว่าเรา
หาเพิกค่ะท่านบอกว่านี่
เหนือออกลาว
โอ้ สือออกเหล่า เสือออกจากถ้ำ
เสือจะออกขยุ้มอยู่เนี่ย มันจะออกเหล่าเนี่ย
ลำเดี่ยวนี้ วงทางด้านซ้ายมือของพิธีกรนะคะ คุณโอ๋นะคะ หนุ่มผู้ไทยเมืองเว ทางกลางกับดอกเตอร์ตุ๊กนะคะ อยู่ซ้ายท่าน ผอ. ไซบดินทร์นะคะ วงทางด้านขวามือสุดนะคะ ก็คุณก๊อฟนะคะ เป็นศิษย์เก่านะคะ ของเรณูนครวิทยานุกูล กับมาลำเดี่ยว เอาบุญนำกันนะคะ
การฟ้อนรำประเพณีของเฮาถือว่าเป็นหน้าที่ แม้แต่เสียค่าเครื่องบินมาเท่าเลิกก็มา มันไม่ได้เอาเนาะ เพราะฉะนั้นใครที่รู้จักยกเว้นว่าพวกได้เฮาละติดงานจริงๆ จริงๆ ถึงมาไม่ได้
แม่นค่ะท่าน ผอ.
ลำท่านี้เราเรียกว่าท่าไก่เรียบเล้านะครับ
ลองเรียกไปเรื่อยๆ นะคะ เลือก
ฟาดหาง เป็นการอ้อนวอนขอความเห็นใจจากผู้รำนะครับ ถึงแม้ว่าผู้ชายจะแข็งขนาดไหน แต่มาเจอผู้หญิงที่รักแล้วอ่อนเหมือนผักเลย
แล้วก็อันนั้นเนาะท่าน ผอ. เนาะ แม่ญิงเห็นถ้าเกิดว่าตอบรับรักก็คือออกไปฟ้อนนำนะคะ
ขึ้นอยู่กับลีลาของแต่ละคนได้ บางคนหาผู้สาวหน้าได้หมดเลย
ออกมาแล้วค่ะ สาวผู้ไทเรณูนครก็ทดสอบความแข็งแรงแข็งแกร่งนะคะว่าพี่นั้นแข็งแรงจริงหรือไม่ด้วยท่ารำม้วนเด้อค่ะ ฝ่ายหญิงสามารถเปลี่ยนท่ารำได้สามครั้งนะคะ ฝ่ายชายต้องยืนขาเดียวตลอดเนาะท่าน ผอ.
ฝ่ายหญิงจะเป็นฝ่ายรุก ฝ่ายชายก็จะเป็นฝ่ายรับนะครับ แต่ว่าห้ามถูกเนื้อต้องตัวนะครับ หยอกล้อกันนะครับ เราเรียกว่าท่าปะแป้งสาวน้อย
ค่ะ ถึงแม้ว่าท่ารำจะใกล้ชิดสนิทสนม แต่ว่าเฮาก็ไม่ได้สิทธิ์ถูกเนื้อต้องตัวนะคะ มันผิดผีเนาะท่าน ผอ.
ผู้ชายเนี่ยเป็นเพียงมดแดงแฝงพวงมะม่วง
โอ้ย ว่าเป็นตาจะดูเนาะท่าน ผอ. ต่อไปนะคะก็เป็นท่าถวายพญาแถน เรณูนครเป็นอีกหนึ่งอำเภอนะคะที่ไม่มีภัยแล้ง ภัยแล้งเข้าไทเฮาไม่ได้ เพราะว่าเรายังนับถือพญาแถนกันอยู่ ฝนตกต้องตามฤดูกาลนะคะ และจะเป็นความโชคดีของพ่อแม่พี่น้องไทเฮานะคะ ที่มาอยู่เมืองห้วยบ่อแกเนาะ บ้านดงหวายซ้ายบ่อแกนะคะ
ท่านี้เราเรียกว่าท่าถวาย สำหรับท่าน สส. ไพจิตรนั้น ประวัติก็เคยเป็นผู้กระตุกชุกยู้ให้เกิดความเป็นนครพนมเมืองสนุก เพราะสมัยนั้นนี่เพิ่นเป็นผู้งบประมาณในการ กลองยาว
ค่ะ
แต่ละตำบล โห จากอำเภอในเขตของเพิ่นนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนครพนมเราก็เลยสนุกสนานจนได้ชื่อว่า
สวยงามมาก
เมืองนครพนมเมืองแห่งความสนุก เพิ่นเป็นอยู่เบื้องหลัง
ครับผม หลังจากนั้นนะคะ น้องๆ ก็จะมาตั้งแถว เพื่อที่จะบูชาองค์พระธาตุพนม อันนี้สวยงาม สาวผู้ไทยอาดลาดนี่แหละค่ะเพิ่นว่านะ สวยเด่นเป็นสง่า ยิ้มแน่เด้อลูกเด้อ ยิ้มแน่เด้อ สาวผู้ไทเรณูนครเด้อ
สาธุเด้อ อธิษฐานเอาได้เลย
อธิษฐานเอาได้เลย
เป็นการถวายองค์พระธาตุพนมเพื่อสำเร็จในชีวิต การงาน ทุกสิ่งทุกอย่าง
สาธุ
ผู้รักขอหื้อ